สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม วันนี้นำเสนองานจี้ขนาดใหญ่พลอยสวยๆ และต่างหูรวม ห้า รายการ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ การสั่งซื้อสินค้า capture ภาพสินค้าที่สนใจแล้วทักเข้ามาที่ ไลน์ Official ของร้านค้านะคะ เพิ่มเพื่อนกับร้านค้า พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ สามารถชมสินค้าย้อนหลังโดยคลิกปุ่มวิดีโอ จะแสดงสินค้าย้อนหลังจำแนกเป็นแต่ละเดือนค่ะ สินค้าชิ้นแรก จี้หยกล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สิบ ตัง สิบเจ็ด เม็ด รวม หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต จี้ขนาด หนึ่งจุดเก้า คูณ สามจุดสอง เซน หยกมาพร้อมใบเซอร์ ขั้วจี้กว้าง ห้าจุดห้า มิล ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้หยกสวยค่ะ สีเข้มสม่ำเสมอและเนื้อแก้ว เพชรที่ล้อมเม็ดละ สิบ ตัง ขาวสวยสะอาดทุกเม็ดค่ะ เป็นจี้หยกที่สวยสมบูรณ์ขนาดใหญ่ใกล้เคียงเหรียญหนึ่งบาท เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบหยก งาน setting เรียบๆแต่ได้ความสวยงามทั้งหยกและเพชรที่ perfect ค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านลงราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ ต่างหูเพชรตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสองจุดสอง กรัม ประดับเพชร ห้า ตัง สี่สิบแปด เม็ด รวม สองจุดสี่ศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาด ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สี่ เซน แป้นฐานกว้างกระชับใบหู ราคา หกหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรขาวสวยสะอาดค่ะ นำเพชรเม็ดละ ห้า ตังมาฝังสอด โดยทำทองขั้นเป็นล็อกๆ เป็นชิ้นงานที่นำเสนอความสวยงามของเพชรแต่ละเม็ดได้ดีค่ะ เป็นงาน setting สวยหรูที่ดูดีค่ะ จี้หยกพม่าทรงลูกแพรล้อมเพชรบาเกต เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรกลม หกสิบหก เม็ด รวม สามจุดสองศูนย์ กะรัต เพชรบาเกต แปด เม็ด หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต ทางชิ้นงานรวมเพชร สี่จุดสี่ศูนย์ กะรัต จี้ขนาด สองจุดห้า คูณ สี่ เซน ขั้วจี้กว้าง ห้าจุดห้า มิล ราคา หนึ่งแส นหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่นะคะ หน้างานขนาดใกล้เคียงเหรียญสิบ บาท เพชรที่ประดับขาวสวย ใช้เพชรกลมประดับร่วมกับเพชรแฟนซีค่ะ หยกสีเขียวอ่อน setting สวยทันสมัยค่ะ จี้ทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดสาม กรัม ประดับเพชรกลม สาม เม็ด หก ตัง และเพชรสี่เหลี่ยมเหลี่ยมอาเชอร์ ยี่สิบแปด ตัง ทับทิมพม่าสีแดงสด สิบถึงสิบสอง กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สี่ เซน ขั้วจี้เป็นขั้วจี้ไหหลำเปิดได้ ขนาด สี่จุดห้า มิล ราคา หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ทับทิมพม่าสีสวยแดงสด มาเจียระไนทรงรูปไข่และทรงหัวใจ ประดับขั้นตรงกลางด้วยเพชรเหลี่ยมอาเชอร์ขนาด ยี่สิบแปด ตัง เพชรเหลี่ยมอาเชอร์เจียระไนเหมือน emerald cut แต่เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส setting สวยได้พลอยเม็ดใหญ่ใส่แล้วสะกดสายตาผู้พบเห็นค่ะ ชิ้นสุดท้ายจี้บลูโทปาสล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบ กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สิบสอง ตัง หนึ่ง เม็ด และ สิบ ตัง สิบเก้า เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร สองจุดศูนย์สอง กะรัต บลูโทปาสประมาณ สิบ กะรัต ชิ้นงานขนาด หนึ่งจุดแปด คูณ สาม เซน ขั้วจี้กว้าง สาม มิล ราคา สามหมื่นหกพัน บาท งานพลอยเม็ดใหญ่ใส่ในโอกาสไหนก็ดูหรูดูแพง บลูโทปาสสีฟ้าใสกระจ่างดูแล้วเย็นตา ล้อมด้วยเพชรขนาด สิบ ตังบนตัวเรือนสีทอง เมื่อพลอยสัมผัสเนื้อยิ่งทำให้การเล่นแสงของพลอยสวยสะดุดตายิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ